สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ทุกวันจันทร์ครับจันทร์อังคารพุธแล้วพบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ วันนี้พิเศษหน่อยครับผมมีร้านขายเสื้อผ้ามือสอง มาตั้งนะครับที่หน้าตลาดของเรา ท่านใดสนใจก็มาเลือกมาซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูราคาวัวกันครับผมว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมตามผมมาเลยครับ มาถึงชุดแรกนะครับประเดิมวันนี้เลยนะครับ ชุดนี้สิบตัวครับ ราคาตัวละ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทครับ เป็นวัวรอยเข้าขุนนะครับ หูสั้นหน้าแก่ครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูเนี่ยครับหูสั้นหน้าแก่นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้สามเดือนครึ่งน่าจะน่าจะได้แล้วนะครับ ถ้าขุนนะครับขุนประมาณสามเดือนครึ่งครับ น่าจะได้กินนะครับหัวแบบนี้มันดีที่ว่ามันอ้วนเร็ว อ้วนเร็วแต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียวคือว่าลากเดือนไม่ได้ ลากไปห้าหกเดือนไม่ได้ครับอ้วนแล้วอ้วนเลยไม่ไม่ขยายนะครับ ข้อดีคืออ้วนแล้วต้องขายเลยครับ นี่ครับ ทำสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อตัว สิบตัวครับ ไปเข้าขุนที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ มาถึงข้อของพี่แลพานทองครับ มาจากสุโขทัยนะครับ สองหมื่น
เจ็ดแปดร้อย
เจ็ดพันแปดร้อย ครับ
ราคายกสิบสองตัว
ขายยกนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย
ไลน์
พ่นสีเรียบร้อยนะครับ วัวชุดนี้เป็นวัวสายเหนือครับวัวลำปาง ไปไปที่ไหนพี่
คนเลี้ยงลันหอย
อ๋อ ยังไม่ได้ขุนเนาะไปเลี้ยงไปกินหญ้าก่อนให้ได้อายุก่อนนะครับ
ยังยังยัง ไปแปลงยากวะ
สิบสองตัวนะครับ ชุดนี้ด้วยครับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ไปเลี้ยงไปกินหญ้านะครับ <coughs> อายุประมาณกี่ปีอะพี่แหละแบบนี้
แม่โรงแรมไม่รู้ว่าเราเองเนี่ย
ไม่รู้อืม
ไอ้เลี้ยงอายุเยอะไม่
สิบสองตัวขายแล้ว แล้วมาแบบชาโลเล่
อาโลเล่มาสีตัวเดียวแต่
ชาโลเล่ไกลๆ
ขายให้เราแก ดูดิ
ราคาเท่าไหร่พี่แหละ
ยี่หกสองร้อยห้าสิบเขาให้ยี่ห้าห้าร้อยก็ยังไม่ขายนะเรา
ยังไม่ขายสี่ตัวเนี่ยนะ
สีตัวน่ะก็ให้แสนสองพันนะไล่ไล่
แสนสองพันยังไม่ขาย
อ๋อหลายแต่นั้นนู่นเลย
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันเล็กหน่อย เอ้ย
มีตัวโตอยู่สามตัวตัวเล็กกว่าเพื่อนอยู่หนึ่งตัว แสนสองพันยังไม่ขาย นี่นะครับจะขายเท่าไหร่แบบนี้
แสนห้าพัน
แสนห้าพันครับ สี่ตัวนะครับ
สวยเองวันนี้สวยจริงๆอืม
อ่านี่ของพี่แลครับพี่แลเจ้าของ
ดูดิ
ตัวนี้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับพร้อมทำยาเข้าขุน เข้าขุนเลยใช่ไหม ช่างพงชุดนี้เข้าขุนเลยใช่ไหมเนี่ย
เข้าคุณเลย
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ ดึงยาแล้ว ได้ยังไหม
ย่ายังจ้ะ ถ้าซื้อสักสองหมื่นสี่สองหมื่นห้านี่คุณสักสามเดือนนี่จะหมูสามหมื่นกว่าได้ไหม
อ่า ก็น่าจะได้มั้ง อืม
ดูโครงสร้างวัวนี่ความสวยงามไหม
เออ อ่ะดูทำยาครับทำยาพอดีเลยสองตัวกี่ตัวพี่ทำนี่
ฮะ ทำสี่ตัวแต่อยู่นี่สองตัวนู่นทำไมสองตัว
โยโนสอ่า นี่ฉีดยาคุมกี่ซีซีดี
อย่าคุมสามขวด
สามขวดมันกี่ซีซี
สามขวดประมาณสิบสอง
อ๋อ
ขวดหนึ่งมันสิบสามซีซีนี่
ครับ ยาคุมนะครับไม่ต้องฝังหูใช่ไหม
ไม่ฟัง
ไม่ฝังใช้ฉีดยาแบบนี้เอา
อ่าถ้าสิบตัวก็บางทีก็จะเอาเป็นฟังหูแต่ว่าตัวนี้
อ๋ออันนี้ อันนี้น้อยตัว
น้อยตัวสี่ตัวแต่ว่าผมลองดูแล้วตัวนี้มันนิ่งกว่านะ
นิ่งกว่าฝังหูเนาะ
คืนเดียวเงียบร้อยนอนเนื้อสงบสงบไม่ไม่ฟังหูเป็นอาทิตย์อ่ะ
<laughs> เออ
มันคันแล้วทำให้มันกระตุ้นมันหรือเปล่าไม่รู้นะฟังหูเนี่ย
อ่า ครับแล้ว
เออมันคลายกระตุ้นให้มัน
แล้วมันอยู่ได้นานแค่ไหนพี่
ไอ้ยาคุมนี่นะผมก็ไม่รู้ต้องถามหมอแปรหมอแปรอาชีพ
อ่า เอาแล้วพี่ที่ฉีดต้องฉีดซ้ำไหมไม่ซ้ำ
ไม่ทราบสี่เดือนไม่ทราบแล้ว
อ๋อ อ๋อฉีดยาคุมไปเลยนะครับ
พอ อืม
ยาคุมของอะไรแล้วเนี่ย ปกติเป็นของอะไรของหมาหรือของอะไร
ของหมาเลยสิเนี่ยตัวนี้มันต้องเป็นของหมา
ของหมาเนี่ยอ๋อ เออบำรุงก็ใช้คาโตซาน
อ่า ข่าวสาร
อ่านะครับ
โอเค
ฉีดสองตัวสามหมื่นสี่ห้าร้อยเมื่อกี้นะครับ
อืมมัน
เอาให้ดูคู่นี้นะครับ
สี่ตัว
หกหมื่นเจ็ดพันครับ คู่นี้นะครับคู่คอดำนี่นะครับไปเข้าขุนครับ พร้อมฉีดยาคุมครับคู่นี้ หกหมื่นเจ็ดพันตัวแดงนั้นเท่าไหร่ครับ ตัวแดงเท่าไหร่ ตัวแดงสามหมื่นสามพันห้าเหมือนกันนะครับอ่ะเฉลี่ยสามตัวเลยสามตัวนี้สามหมื่นสามพันห้าครับอายุดีจัด สามเดือนครึ่ง
หลังหนังเพื่อดีวันนี้
สามเดือนครึ่งไปจองของเขาได้เลยครับ
ฮะ ไอแดงด้วยนี่
เข้าขุนครับ
ตัวแดงอะไร
อ่า
ไปก็ไปมันมันไม่มีที่ไปใช่ไหม
<laughs>
นี่ก็จะไม่ขายเพราะงัวเลยแต่ก็จะไปแล้วก็ไป ไม่รู้ว่า มันหมดพอดีไม่มีงัวทุกครั้งเออก็ไปก็ไปไม่ตามนะ
นี่นะครับสวยๆอย่างนี้ครับวัวเหนือจะดีแบบนี้ครับหูสั้นหน้าแก่ครับ
ด้วยครับ
สเปคครับผม
ใครอยากซื้อทำพวกงัวขายแม่งเลย
ทำพ่องวัวก็ได้นะตัวแดงทรงพ่องวัวได้เลย สามหมื่นสามห้าร้อยครับ
วันนี้
อ่าชุดนี้สี่ตัวครับขึ้นกันโคมๆนี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ทั้งตัวชาโรเล่ไกลๆมีเขานู่นนะ เก้าหมื่นเก้าพันครับผม หนึ่งแสนลดเงินหนึ่งพัน สี่ตัวครับ นี่ ดูนะครับชุดนี้สี่ตัว
ตัวไหน
เอาแล้วเขากำลังจะต่อราคากันอีกหนึ่งคู่ คู่นี้ไม่ใช้นะคู่ไหนคู่โตนะ คู่โตนี่นะครับตัวกลางนี่นะครับ นี่นะครับ เกี่ยงเงินกันห้าร้อยจะเอาเขาเท่าไหร่ ห้าหมื่นสี่พัน เขาต่อห้าหมื่นสามพันห้านะครับคู่นี้ แต่มันก็ดีนะโย่งดีแล้วคู่นี้ร้องเท่าไหร่ครับ สี่หมื่นแปดพันนะครับคู่นี้ร้องสี่หมื่นแปดพันสวยนะแดงดี เหมาะสำหรับเลี้ยงรออายุครับ คู่นี้เกี่ยงเงินกันห้าร้อยน่าจะสูสีแล้วแหละ <laughs> เกี่ยงกันอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับนี่เกี่ยงเงินกันห้าร้อยเอง เออถ้าถ้างัวมีกำไรขายง่ายถ้างัวขาดทุนขายยากจริงๆอ่านี่ตัวละสองหมื่นสี่นะ นี่นี่นี่เกี่ยงเงินกันห้าร้อยตัวนี้ คู่นี้ครับคู่นี้ครับ
ห้าร้อยเนี่ยสามพันห้า
<laughs> เขาให้ห้าหมื่นสามพันห้าครับ คนขายยาวห้าหมื่นสี่พัน ไปไปมาเกี่ยงกันสามร้อยแล้วไปมาจะไม่ขายจะเกี่ยงเหลือเหลือเกี่ยงกันเท่าไหร่ สามร้อยเอาสูสีแล้วไม่ได้ก็ไม่รู้แล้ว ถ้าวันนี้ไม่ได้กันก็ไม่รู้แล้วนะครับเอา ครับผม มาถึงตัวนี้นะครับสดสดร้อนๆมือพองกันเลยครับจับกันไม่ได้ ห้าหมื่น
แปดห้าร้อย
แปดพันห้าร้อยครับ
ไปทำพ่อพันธุ์
ไปเป็นพ่อพันธุ์ที่ไหนพี่
ท่าม่วงกาญจนบุรี
ที่กาญจนบุรีนะครับช่างแล้วนะครับช่างเมื่อเช้านี้น้ำหนักช่างเมื่อเช้านี้
ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดโล
ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมอดน้ำอดฟางกันมา ตัวนี้เป็นทรงพ่อวัวนะครับขายเป็นราคาพ่อวัวครับ
เป็นอันดูให้ดีดิ
ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยลำตัวยาวเหมือนเรือเลยเรือ ลำตัวยาวนะครับ นี่ครับผม ไปแล้วพร้อมเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีครับ
มาตั้งไกล
มาจากไหนพี่
มาจากพะเยา
อ่าของพี่อบตเชิดนะครับ
เออ
แสนสองหมื่นเท่าไหร่ครับ
แสนสองหมื่นสามพัน
สามพันสองตัวนี้นะครับ
อ่า
ไปเข้าขุนของใครแม็กเซอร์
แม็กซื้อ
อ๋อไปจังหวัดตากของเรานี่แหละครับ
อ่าของหมดเลย แต่ของมาต่อเชิดยังเหลืออีก
ของน้องแม็กน้องแม็กเมืองตาก
ยังเหลืออีกหกตัวข้างหน้า สี่หมื่นพันห้ายังขายไม่ได้
แสนสองหมื่นสามพันนะครับนี่สเปคครับไปพี่ดูของพี่ตัวไหนบ้าง
นี่นี่
ไป
คนนี้
คู่นี้เหรอ
อ่าคู่นี้เหลือ ไอ้คู่นี้อยู่ราคาเก้าหมื่นสาม นี่เก้าหมื่นสาม
ร้องเหรอ
ร้อง
คู่นี้ร้องเก้าหมื่นสามพันครับ
ตัวละสี่หมื่นหกห้าร้อย
นี่เป็นทรงวัวเปี่ยวเลยนะเนี่ย สี่หมื่นหกพันห้าราคาร้องอยู่นะครับ คู่นี้นะครับ
ตักแก
เอา แถวหน้า
ชุดนี้ตัวละสี่หมื่นพัน
สี่หมื่นหนึ่งพันร้องอยู่
หกตัว
สี่หมื่นหนึ่งพัน
นี่สเปคดีๆ
ตอนนี้คอกครับพี่
ไอ้ในคอก ไอ้ในคอกไอ้ชุดไหนมันขายแล้ว
ชุดนี้ขายแล้วเท่าไหร่ครับ
นี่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 ขายแล้วขายแล้ว ชุดนี้ขายแล้วสามหมื่นพันไปที่กำแพง
ไปไหนครับ ชุดนี้ไปเข้าขุนกำแพงเพชรนะครับสามหมื่นหนึ่งพันบาท น่าจะเป็นของพี่เท่านะพี่เท่าซื้อใช่ไหมเนี่ย
อ่า เท่าเท่า
เออ
อ่า
เขาติดใจวัวที่นี่แล้วนะครับขุนออกเร็ว
ใช่
ของพี่เท่ากำแพงเพชร
อ่าแล้วชุดชุดชุดนี้ยังไม่ได้ขาย
นี่นะสามหมื่นหนึ่งพันนะ
สามหนึ่งพัน เออ แล้วโน้มเราโน้มเราไม่ต้องโปรโมทเองอันเนี้ยโกตักโปรโมทปุ๊บโอ้ยวัวมาตอนเชิด สบายไม่ต้อง
<laughs> สบายงอต่อเชิดนะครับชุดนี้นะครับ ข้างหลังเท่าไหร่พี่
หลังๆไปขายไปให้ลุงอ่อนผู้ใหญ่คุมซื้อ
พวกนี้นะ
อ่ายกเลย
ชุดนี้ไปเพชรบุรีครับ
เพชรบุรีสี่หมื่นสามสามร้อย
กี่ตัวครับ
ชุดนี้มันสิบตัวแต่ว่า มันอยู่ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง
อ่าอ่าได้ได้ได้สี่หมื่นสามพันสามร้อยครับ ไปเพชรบุรี ลุกสิลูกลุกหน่อยจ้ะ นี่นะครับ วัวก็มารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ มีให้เลือกมากมายชุดนี้อ๋อชาโลเล่นี่ละพี่นี่นี่นี่ชาโลเล่สวยๆแทงสะพายใหม่
อันนี้ของไอ้ไอ้การเจเจ
แทงสะพายใหม่
เจ
เจ๊จาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามพัน
ของไอ้เจ
ชุดนี้น่าจะไปเชียงราย
อ่าตัวนี้ยังไม่ได้ขาย
ตัวนี้ร้องเท่าไหร่ครับพี่อ้วนๆหน่อย
ตัวนี้สี่หมื่นสามพันยังไม่ได้ขาย
ตัวนี้ก็ร้องสี่หมื่นสามพันนะครับ ของพี่อบตเชิดนะครับติดต่อได้เลยครับผมยังเหลือหลายตัว มาได้ชุดนี้ก็ยังนะ
ตัวนี้ยัง
นี่ยังนะอ่าอ่าชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้เหมาะสำหรับไล่ทุ่งครับลูกเลี้ยงครับ ราคาเท่าไหร่พี่แบบนี้
ตัวนี้สองหมื่นเก้าห้าร้อย
ร้องสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ ร้องสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับผมแบบนี้
นั้นนั้นชุดนี้ไปอ่ะ
ครับ ของพี่อบตเชิดครับ
นี่เป็นงัวฟากที่จะพร้อมเข้าขุน
ชาโลเล่พร้อมเข้าขุนครับ
อ่าร้องไว้หกหมื่น
ราคาร้องหกหมื่นเขี้ยวอะไรพี่
ฟันฟันฟันตี
ฟันแท้สี่ซี่นะครับ ราคาร้องหกหมื่น
อ่า อ่าราคาที่
ต่อได้เยอะไหมพี่
ราคาที่เขาต่อแล้วห้าหมื่นห้าขายไม่ได้ขาดทุน
ก็เขาให้ห้าหมื่นห้าขายไม่ได้ครับ
เออพูดไปงั้นเลย
ชาโลเล่ครับผมหัวหยิกหัวหยิก
แล้วถ้าห้าหมื่นเก้าโอเคขายได้เลย
แล้วตัวเมียแล้วพี่
พร้อมส่งตัวเมียของพ่อเขาไม่รู้
ตอนนี้ร้องหกหมื่นนะครับ เอามาถึงข้องนี้นี่ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวเจ็ดพันสี่ตัว
ขายไปยัง
ยังยังมีลอง
ตัวนอนเนี่ย
เป็นลองสองหมื่นหน่อย
นี่สองหมื่นเจ็ดพันนะครับราคาร้อง ตัวนอนนี่ ไม่ลุกว่ะ
มาวันนี้มันมดคนเสียมันตกตะวันก็ได้
ไม่ลุกว่ะ สี่ตัวครับร้องสองหมื่นเจ็ดพันนะครับ มาถึงตัวนี้เป็นทรงพ่อวัวนะครับ
ครับโจ้มีเงินเท่าไหร่โจ้ เดี๋ยวเรากำลังแลกเงินเขาวันเขาก็เล่นไฮโลกัน
ของของนวีปครับ
เออโกโกแลกเงินแสนแล้ว
และเงินแสนหนึ่งได้เดี๋ยว
เออ เออได้ได้ได้เดี๋ยวร้อยห้าที
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
เขาให้สี่หมื่นห้าพันเดี๋ยวเขาสี่หมื่นแปดพัน งัวพองงัว
ทรงพ่องัวแน่นอนแข้งขาใหญ่ครับผมร้องสีเอ่อจะขายสี่หมื่นแปดพันเขาให้สี่หมื่นห้าแล้วครับเขี้ยวอะไรนะ ประมาณเขี้ยวสองฟันแท้สองซี่ครับ ทรงพ่อวัวนะครับตัวนี้ทรงพ่อวัว
ตอนยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นนะ
ตอนยังไม่ขึ้น
อ๋อยังไม่ขึ้นยังไม่ถ่ายเขี้ยวแต่ทรงดีแน่นอน ครับ นี่ครับสี่หมื่นแปดพันครับร้องอยู่ครับ ฝาเท่าไหร่ครับเอามาถึงแม่ลูกครับ
ไปเอามาแต่ก่อนหาฟองแปดฟองไม่อยู่อะ
เป็นของนวีปเลี้ยงเบียร์ไม่ไหวแล้วเวลานี้
แม่คุณยอมใจกันเวทีแปดหมื่นนะ
เลี้ยงเบียร์ท่าเดียว
ตัวเดียวมันซื้อผิดมาหมูกระทบเอาไหมโตดีมากเลย
เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นเจ็ดยอมมาทุนหมื่นเฮ้ยมันยอม
ห้าหมื่นเท่าไหร่ เนี่ย
ห้าหมื่นสี่พันห้า
ห้า
ห้า
ราคา
หมื่นสี่
หมื่นสี่
ซื้อมา
พันห้า
พันห้า
ราคาซื้อมา
เอาราคาซื้อห้าหมื่นสี่ห้าร้อย
เออ
จะให้กำไรเท่าไหร่ก็บอกมา
จะให้กำไรเท่าไหร่ก็ว่ามา
<laughs> เอาเขาบอกราคาซื้อแล้วครับนี่
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ โกโก้ที่งามๆวันนี้ลูกตัวปูมีเราเดินไปถึง
อ่าอ่า เดี๋ยวไปดูครับ นี่นะครับห้าหมื่นสี่พันห้าแล้วแต่จะให้กำไรครับ ลูกตัวเมียครับ
สายเนี่ยคือพี่
ข้อนี้ของพี่น้อยบ้านสวนครับคู่นี้แปดหมื่นเจ็ดพัน ทอทหารอดทนไปเพชรบุรีครับผมไปลุงออดฟาร์ม แปดหมื่นเจ็ดนะครับ คู่นี้เก้าหมื่นหกพันครับ ตัวละเท่าไหร่สี่หมื่นแปด นี่ครับ ตัวละสี่หมื่นแปดครับสองตัวนี้ครับ เป็นเก้าหมื่นหกพัน คู่นี้แปดหมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นสามพันห้าร้อย อายุดีครับไปเพชรบุรี ตัวนี้ตัวนึงเท่าไหร่นะรู้ไหม นี่พี่ ไม่ถึง ตัวนี้เท่าไหร่นะ น้าสอน นี่เท่าไหร่
ตัวนี้สามหมื่นเท่าไหร่น้ำ สามหมื่นเท่าไหร่ดำเนี่ย สามหมื่นสี่ห้าร้อย
สามหมื่นสี่พันห้าร้อย โหสั้นๆไทยใหญ่ครับตัวนี้ไทยใหญ่สิงห์ดำ เป็นทรงงัวเปี่ยวได้ <laughs> งัวบามันได้นะแบบนี้สามหมื่นสี่ห้าร้อยครับ ของพี่น้อยบ้านสวน ชุดนี้บามันอายุดีๆครับของพี่จำเนียนมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ อ้วนแล้วจะเป็นยังไงล่ะพี่น้องแบบนี้ไปเข้าขุนนะ ไปลุงออดฟาร์มครับ สี่ตัวราคาเฉลี่ยนะครับ ตัวละ สี่หมื่นหกพัน บาท มาจากอุตรดิตถ์ครับพี่จำเนียน สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ พ่นสีตีตราเรียบร้อยครับผม พร้อมที่จะไปจังหวัดเพชรบุรีครับสี่ตัว สี่หมื่นหกพัน บาทครับ
สี่
คอกนี้ของพี่ย้อยครับ
เก้าหมื่นพันคู่หนึ่ง
เก้าหมื่นพัน คู่ไหนเอ่ย
เจ็ดหมื่นกว่าลุง
คู่ข่าว คู่ไหนพี่ย้อย
โอ้ยขาวก็ดำ
ไอตัวนี้เท่าไหร่
นู่นนู่นเลย
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวไหนนู่น
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สี่หมื่นสามห้าร้อย
สี่หมื่นสามพันห้าร้อย
นี่ห้าหมื่นห้าร้อย
ตัวนี้ห้าหมื่นกับห้าร้อย
เอา ก็จบแล้วอะ
อ่าตัวนี้นะครับคู่นี้นะตัวดำนี้ ตัวดำนี้เป็นคู่กับตัวขาวนี้นะครับ คู่นี้เท่าไหร่พี่ย้อย
นั่นแหละเก้าหมื่นพันนะ
เก้าหมื่นหนึ่งพันนะครับ
ไอ้พันห้าพันห้า
เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวขาวนี้หนึ่งตัว กับตัวดำนี้หนึ่งตัวนะครับเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับผม ไปเพชรบุรีครับ ตาม มาถึงข้อของพี่บุญเกิดทิมอยู่ครับ
ครับ
ตัวละสี่หมื่นสามพันนะครับแบบนี้ ทอทหารเหมือนเดิมผู้ใหญ่ทุ่มไปลุงออดฟาร์ม สี่หมื่นสามพันครับวัวชุดนี้มาจากเมืองน่านนะครับพี่น้อง ที่เราไปกันมาเมื่อวานนี้แหละครับ มาจากตลาดน้องเต่าครับตัวนี้ขายไปเท่าไหร่พี่
ชุดนี้ขายตัวละ สี่หมื่น สามร้อย
สี่หมื่นสามร้อยบาท นี่ครับ นี่นะครับ ห้าตัวใช่ไหมพี่ อ่ามีชุดห้าตัวนะครับสี่หมื่นสามร้อยบาท หัวมาจากเมืองน่านครับ นี่นะครับห้าตัวครับ ห้าตัวครับหนอหนูไม่รู้ผู้ใด ตัวนี้ของผู้ใหญ่ถูกเหมือนกันสี่หมื่นสามพัน ตัวนี้ตัวโตหน่อยเท่าไหร่พี่
นั่นแหละนั่นแหละชุดเดียววันนี้
ตีราคาเท่าไหร่ตัวนี้
สามพันเนี่ย
สี่หมื่นสามพันนะครับ แล้วก็วัวเปี่ยวมีสามตัวตัวนี้ เท่าไหร่พี่
ราคาขายตัวละสามหมื่น หกพัน
เท่ากันหมดไหม
สามตัว
สามตัวนะครับเฉลี่ยนะครับสามหมื่นหกพันนะครับเป็นทรงวัวเปี่ยวครับขายเป็นวัวเปี่ยวนะครับแบบนี้เป็นวัวเปี่ยวนะพี่น้อง ลึงสั้นๆวัวเปี่ยวก็ขุนขายให้เวียดนามและจีนนะครับ สามหมื่นหกพันสามตัว รวมทั้งตัวแดงนี้ด้วย รวมทั้งตัวแดงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับทั้งหมดนี้เป็นข้อของพี่บุญเกิดทิมอยู่ครับ ลูกค้าประจำของเมืองน่านนะครับ ลูกค้าประจำของพี่ต้อมคนเห็นน่านเขานี่ เหลือสามตัวเดี๋ยวมาดูของเขาวัวที่เหลือว่าเขาจะร้องราคาเท่าไหร่เนาะ
เหลืออีกสามตัว
สามตัวนี้ร้องเท่าไหร่ครับพี่
ลองตัวละสี่หมื่นสามพันห้า
สี่หมื่นสามพันห้าทรงเล่เล่มีชาโรเล่สองตัวนะครับ สี่หมื่นสามพันห้าราคารองนะครับ ต่อได้
โหลครับเออ
ต่อได้นะครับนี่
ครับผมครับผมได้เลยครับ
มาถึง ของในอาร์มครับเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นสองพันห้า
ขอห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสองพัน
ขอให้ห้าหมื่นพัน
เขาให้ห้าหมื่นหนึ่งพันเกี่ยงเงินกันหนึ่งพัน
หน่อยกับคนแข็งยินสลายเยอะ
ถ้าไม่ขายก็เอาไปกินหญ้าที่บ้าน
ขำเลยคนซื้อขำเลย
โหยาวเป็นเรือเลยเนาะพ่อคุณเอ้ย
เอาสองพันลุง ขายนี่ผมก็ไม่มีกำไรแล้วครับ
เอางี้ลุงเต้นเอาสองพันห้าแล้ว
เอางี้ลุงติ๋น
เดี๋ยวเอาเงี้ย
เอาไว้ก่อนเนาะ
เอาไว้ก่อน <laughs> นึกว่าจะให้เอาไว้ก่อน
เอาสองพันลุงติ๋น
อ่าเอาจะเอาห้าหมื่นสองเขาให้ห้าหมื่นหนึ่งพัน
เพราะว่าถ้า ถ้ามึงลงอีกก็ไม่ขึ้น
ถ้าลงอีกก็ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่มีผลหรอก
ไม่ได้ครับ
เออเอา เอาคู่นี้นะ
สองพันเดี๋ยวเราพิจารณาประชุมก่อน
เท่าไหร่
ครับ
หมื่นสี่ห้าร้อย
เก้าหมื่นสี่ห้าร้อยร้องอยู่ มีคนต่อยังเนี่ย
มาแล้ว
ไปแล้ว อ๋อเก้าหมื่นสี่ห้าร้อยครับร้องนะครับ
เดี๋ยวได้หน้าอีกเหรอ
ต้องลองยงก่อน
อืม ขัดคนอีก
ห้าหมื่นสองพันราคาร้องเขาให้ห้าหมื่นหนึ่งพัน
พอมึงลดไปสองร้อยอยู่แล้วน่ะ ถึงพันก็เหลือแปดร้อย
ค่าฝีมืออีกสองร้อย
ขายได้
ชุดนี้ของอาเลียมครับสี่หมื่นหกพัน ทอทหารอดทนโอ้โหซื้อหลายหลายเจ้าวันนี้ ไปลุงออดฟาร์มนะครับสี่หมื่นหกพันครับ เป็นแนวทางนะครับเพชรบุรีเขาซื้อแบบนี้ครับ ฟาร์มของลุงออดเขาซื้อแบบนี้อายุดีๆนะครับพี่น้อง พี่น้องจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรครับดูเป็นแนวทางนะครับถ้าวัวใหญ่ก็ต้องเอาแบบนี้นะครับ อายุดีครับสี่หมื่นหกพันนะครับชุดนี้มีหกตัว ข้างในมีอยู่สามนะ ขายแล้วสี่หมื่นหกพันนะครับ สวยจริง อายุดีกินเก่งครับ
ข้างนอกตัวละห้าหมื่นกว่า
คู่นี้
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท วัวลายวัวลาย
หัวสวยงามครับผม
สวยงามหนึ่งแสนบาทนะครับ ตัวละห้าหมื่นฝั่งนี้ตัวเท่าไหร่ครับ นี่เท่าไหร่ครับ ลอง
น้องแปดสิบเจ็ด
ร้องแปดหมื่นเจ็ดครับสองตัวครับ ราคาร้องอยู่นะครับสี่ตัวฝั่งนู้นห้าหมื่นหนึ่งแสนฝั่งนี้แปดหมื่นเจ็ดครับของอาเลียมครับผม
แปดตัว
แปดตัว
ชุดนี้แปดตัวครับสามหมื่นเจ็ดพันไปไหนครับ ขายให้ใคร
ขายฮะเอ๊ะขายซื้อแล้วบอกตากคนตากเนี่ยนะมั้ง
คนจังหวัดตากครับซื้อเข้าขุนครับสามหมื่นเจ็ดพัน นอนห้ายืนสาม อายุดีนะครับดีทุกตัวครับผม สามตัวนี้เป็นของพี่สายยันครับตัวละเท่าไหร่พี่
ลองไว้ตัวละยี่สิบเก้าห้าร้อยครับ
ร้องสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
ขายแล้ว
ตัวนอนขายยัง
ขายแล้วครับ
ทำไงลูกได้แล้วพี่
สองหมื่นแปดพันห้าครับ
สองหมื่นแปดพันห้าครับลูกเลี้ยงโอ้โหหนังย่นจริงเนาะ ไล่ไหมพี่แบบนี้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับไปไหนพี่แบบนี้
พังกระต่ายครับ
ไปพานกระต่ายสองหมื่นแปดพันห้าร้อย แบบนี้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยราคาร้องครับของพี่สายัน มาถึงข้อของพี่โจ้ครับสองหมื่นแปดพันห้าขายแล้วนะครับสิบตัว
ครับ ลูกเลี้ยง
ลูกเลี้ยง
อ่ะ
เอาไปเลี้ยงไล่ทุ่งนะครับสิบตัวตัวละสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
อ่ะเล่ตัวนี้ก็ขายแล้วครับสองหมื่นแปดครับ
อ่ะไปดูครับ ชาโลเล่ตัวนี้สองหมื่นแปดพันนะครับขายแล้วไปไหนพี่
นู่น นี่ลูกเลี้ยงทางสุโขทัยครับ
อ่า ตัวหงนั่นนะอ่า
นู่น นู่นเลยของกาญจนบุรีครับ
เท่าไหร่พี่
สามหมื่นพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยขายแล้ว
สี่ตัวครับ
ครับผมอยู่ในชุดสี่ตัวอ่ะพวกนี้ละพี่
นี่ยังไม่ได้ขายครับ
เท่าไหร่พี่
สองหมื่นแปดห้าร้อยครับ อยากขายครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยอยากขาย สี่ตัวครับ ฝั่งนี้นะพี่
ชุดนี้สิบสี่ตัวครับสามหมื่นสองห้าร้อยครับ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสี่ตัว
ยังลองขายอยู่ครับ
ราคาร้องนะราคาร้องนะของพี่โจ้ครับ
อ่า สวยๆครับสนใจได้ครับ
ของพี่โจ้
ติดต่อได้ครับ มาซื้อทันวันพรุ่งนี้ก็ยังมาซื้อทันครับ
พรุ่งนี้ก็ยังมาทันนะครับ <laughs> ถ้าไม่ขายซะก่อน
<laughs> อ่า
ระวังข้างหลัง สามหมื่นสองห้าร้อย
อ่าตัวนี้ครับ
อ่าชุดนี้เล็กลงมาหน่อยครับ
อ่าสองหมื่นหกห้าร้อยครับ
ร้องสองหมื่นหกพันห้า
สิบสี่ตัวครับ
สิบสี่ตัวร้องสองสองหมื่นหกห้าร้อยครับ
นี่สวย
เจรัสิตามาไหมครับพี่
นัดนี้ยังไม่มาครับ มีส่งแต่
เพราะเขาไปลำพูน
ทีมงาน <laughs> ส่งแต่ทีมงานมาซื้อยี่
อ่ะโอเคนะครับจบชุดที่หนึ่งด้วยข้อของพี่โจนะครับเนี่ย ดูพี่โจเขาผมน้ำมนต์ครับเอาผมน้ำมนต์คาถาคาถาอย่าลืม อย่าลืมตัวอุอย่าอย่าลืมอย่าลืมสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับจบชุดนี้ด้วย ราคานี้ครับผมสวัสดีครับ